เอานะแม่ ว้าว ป่าอย่างนี้นะ
ปลาโหปลากินแลบ ปลากินแลบปลาโหใหญ่
ประมาณ2 โลปลายนะ เอาไปถ่ายวิดีโอ โอ้ตัวใหญ่แท้ เออวิดีโอรถเราจะแคปเอา
นี่ฮะไอ้พ่อ
เออ
พ่อ น้องน้อง
ได้ควายน้อยบ่
อะไรได้จากควาย
เออ ควายเขาได้
พ่อนี่ไก่ตัวนี้
ควายเขามันมีแม้นควายเห่านี่ ควายเพิ่น
คนน้อย
มันมากินน้ำอยู่นี่ ควายน้อยกับแม่มัน นอนพิงแดด ยามเช้า โอ้เป็นตะแพงแท้ <laughs> หน้าตาเป็นตะแพง สงสัย ครอบครัวเดียวนี่3 5 6ตัวนอนเฮียงกันอยู่ พูดตัวนั้นกัน สำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำสูนผู้ไทย คนทำมาหากินคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็บ่าวคำสูนก็มา เอาปลาเนาะทุกคนนี่ มาเอาปลาอยู่ผายพี่ละ มาเอาปลาอยู่ผายเมื่อเฮ็ดนั่น มาเฮ็ดงานดองเนาะเอาปลาเมื่อเฮ็ดนั่นน้ำข้าวปุ้น งานดอง มื้อนี้ก็มากันหลายคนเนาะทีมงานก็อยู่เถียงพุ่นละ ทีมงานลงหนองเนาะ ตอนนี้อันนี้ก็ เพิ่นก็กำลังแบกจิรุงมาอยู่นี่ เนาะ สิเป็นเลิกก็ พาทุกคนมันไปติดตามรับชมไปนำกันเนาะ ไป นี่ก็แม่นนั่น ทีมงานนั่นลงหนองเฮานะมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็ชิลงคือเดียวแล้ว เออ
มาได้เหรอ
มีมือกองมานำได้มื้อนี้
เริ่มมา
เพิ่นจะเอามันบ่เลอ น้องก็น้องยาวพุ่นเด้ปุ๊ปุ๊ เกี่ยวปุ๊ มีแต่ย่างอันย่างมองตัดเอาบอลเลอบอลนึงเนาะ แล้วก็คว้างแหเลย มีแต่ดังไฟไว้ก่อนแล้วแบบนี้เถอะ
โย
<laughs> อากาศมันหนาวยังไม่ทันลงกันนะ หยุดละ มีแต่ดังไฟแล้วก็ยัง ผ้าเดียวลง ลงบ่นี่กะ
ลงเลยลงได้บาทนี่ได้
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญ
เห็นบ่เห็นบ่
พูนผู้ป้า
โอ้
ผู้ จิลุงขาด จิลุงขาดเถอะมาโต วู้
เห็นบ่
ตัวบักใหญ่โลด
เห็นบ่ พวกมึงได้แต่นั่นเห็นบ่
จิลุงขาดแท้จิลุงขาดแท้ ป้าโด
บ่มองไม่จบเลย
เลอ เลอโต อายจิลุงเขาแล้วก็เด็กอยู่นี่ <laughs> อายจิลุงแล้วโอ้เบิ้ง
เขาเอาน่ะ
ขย่อขึ้นย่อขึ้นล่ะ
โอ้ย
นี่นะครับกบแล้วว่า
สงชัยยามขึ้นนี่นะจังหวะมานนี่นะ
เห็นบ่ ชูยองคนนี่อายจิลุงเขาได้ชูนี่
โอ้ยตะเวกกับแม่ที่มีแต่ผู้เดียวนั่น
จ้าไปเย็นเล่าเถอะเนาะ
เบิ้งผู้ชาวย่อขึ้นย่อขึ้นล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ยึดอะไรได้ป่าใดมันจะบ่เย็นบ่ มันจะบ่เย็นบ่
เลยขอดูก็เราไม่ได้
อยู่ยึดอะไร
พ่อเย็นเล่าก็ขอปลาเด้อพ่อเย็นเล่านายเล่าก็ขอปลามันก็ได้
หลายเจอ คนตีด้วยนะเด้อ อยู่ก็หัวจะเข้า
เอานะแม่ ว้าว
แม่
เอานะแม่เอานะแม่
ฉลามหัวดิ หมดไปโลดเราตู้ก็ได้ดอกซ้ำนี่นะ ดอก ดอกมันโคตรเฮเถอะ
พี่เราพี่เรา นี่มอง
มึงบอกกินเนี่ย
เอาแกตัว
น่า
<laughs>
รีบรีบรีบ กดไปกดน้ำเดียวด้วยนะ น้ำเลือดแน่เลย ได้ละ มองแล้ว
อ้าวคนกระทึกมองบัดนี้เอา <laughs>
เอารถ อยู่ในมือนี่ เอาขึ้นฟังจังหวะ ปลาข้ามึงเนี่ย มองได้ละพูดหลังเลี้ยว
เอาถังมาไว้นี่คันวะนะ <laughs> กวนทางนี้
เนอะ
เอาถังมาไว้ครึ่งกลาง
ถังอยู่ไกลใช่ถังนี่
ป่าอย่างนี้นะ
ป่าโหป่ากินแลบ ป่ากินแลบป่าโหใหญ่
เห็นแล้ว ประมาณ2 โลปลายนะ
โอ้โห ไก่แท้
ลงคุยละ
ปูนแหก ขวางลงไปแล้วก็
เฮ้ยลงควายดิกู
มีแต่ <laughs> งาไม้จะมาโลด
ยกเชือกแดงถือลงควายดิ
ปวดแหกัน เสียเวลาอะไรเติมล่ะ
มันดอกขึ้นมาเฮ้ยจับเองมัน
บัด
เอาชิบูจากลง
ไอ้เพิ่นน่ะ ว้าตัว เป็นกันทึ่งบ่เนี่ย
เออแต่สะดุ้งอยู่แล้วก็เต็มขึ้น
เอาโหมาลง เอาโหมาลงก่อน สองตัวตัวพวกใหญ่ตัวเป็น5-6 โลขโมยนะ
ฮะ ตัวหนึ่งประมาณ 2 โล
อืม
ปลาย
เออ
ลงไปลงไปไหลลงไปอีก ไหลลงไปผู้ บ่เอา
ป้าหยังนี่ กินหญ้าบ่ ผู้เฮ้ยไปใส่ถังผู้เขาอันใส่เอาไปเบิดแล้ว ถังสี่นะ
เฮ้ยอะไรดีนะ คือมองอะไรไปฮักอารมณ์นา ยังลงไปลงไม้ชามลบแล้วก็ ร้อยรถป่า เอาเป็นก้อนเป็นก้อนไป
ไม่เปียก
ยังเอามองกันไรเอามีแต่ชนะ แล้วคอยงมมาอยู่มองนี่
กูรถหมอกูเลยไปฮักเอา ฮักเอาแล้วแล้วก็ย้ายฮักคนมาอีก
ปวดยางว่าป่านี่ ได้อย่าลงเลยดู ได้สิลงไปใส่ ลงเอาป่าวะ ฮะ ป่าได้ลูกเอาบ่แพ้ได้ พอดีได้ป่าเฮ็ดลูกตกน้ำเพราะ ขึ้นมาพี่ สายสะบันหนาวอากาศก็หนาว
ใหญ่เติบแบบนี้เนาะได้โลนึง
เกือบโลพุ่นนะนี่ก็
สั่นสั่น ปลาปลาปลา
มองไปเยอะมากเลย ที่ละเฮือน มองมันร้อนว่านนะมองเดินมา
เอ้าอันนี้แล้ววะ
อันนี้บอก
จากไหนจากละ มันยาชามโต เออ ฮะ ปลาใหญ่ทึจะลง
ง่ายเนาะ
พูน
7 โล 7 โล
7 โลบ่
แรกเนาะ
เกือบจะลุงขาด
โอ้ท่านยอดลงละ
นี่ ใส่ในยอดลงแล้วตอนนี้ แข่งลิ้ใส่ในยอดนี่ ห่านเฮ็ดชูนเฮ็ดชูนเฮ็ดเผยล่ะ ฮะ
มาลงมา ลงมานะลงมามา
ลงบ่เนี่ย
ลงได้บ่
ลงกันเบิ่งหมู่เบิ่งคูนี่นะ
ตาตา
เบลเบลลงเบล
โอ้ยควายตายก็เฮ้ย
ยังมองเรื่องควายตายยังเสียใจเรื่องควายตายอยู่
เอาเสื้อนั่นใด หาเอาเสื้อ หากระยางเสื้อไม่
ไปตัวนึงบ่นะทึกสองตัวบ่
ได้สองตัว
ตัวซ้ำกันนี่บ่ สะดุ้งผู้สาวมานะ
บ่
เดี๋ยวตัวเดียวกูเฮ็ดไปเลยดิ
เออ
เอาขึ้นมาที่ไปละ
โอ้
ปลาแห่น้อย
ปลาสลาม
น้อย
แห่น้อย แห่น้อยแห่ไม่เยอะ
พูดไปแล้วพูดโอ้แห่เจ็ดโซ่
แห่น้อย
ได้บ่ได้บ่
ขึ้นลูก
กูขึ้น
เดี๋ยวมึงขวางบ่นะ
ไอ้โดนบ่เลยนะ
ฮะถ่ายไปแล้วนะมีเจ็บนะ
ได้2-3 โลนี่
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา กูต้มเฮแล้วกูสงบ
ว้าว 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 ทำมันค้างต่ออยู่ไหน ว้าว เข้ากองเข้ากอง
ถ่าย
เดี๋ยวจะแคปเอาก็ได้
ผมได้
เดี๋ยวจะแคปเป็นฮุกก็ได้เอาไปถ่ายวิดีโอ โอ้ตัวใหญ่แท้ อันเอาอันนั้นดู เออ
ได้เยอะชุ่มเลยนะ
มามามาสิถ่ายให้นี่ไป
มาแล้วเว้ย ไอ้ฮูบไอ้ฮูบ
เออวิดีโอรถเราจะแคปเอา
ได้2 ตัวแล้ว
ปลาขอโอบตุ่ม ปลาคอตัวใหญ่ ปลาคอเผา เอาขี้ต้มโอบ ตัวบางใหญ่ เผากินนั่นปั้นเขาแล้วก็ลงมาอีกวะนี่ โอ้ อีกเครื่องแห้งมาแล้วเพลือก็ได้ <laughs> วันนี้เราก็มาให้กินนะทุกคน นี่ต้ม ต้มพร้อมก้อยพร้อม อันนี้แม่โคกำลังเห็ดก้อย
มาได้
กินเพิ่นกินดิบบ่เนี่ย
มา เขาเรียกว่าซอยจุซอยจุ
จุ
แม่น
จุปลา ผมท่านเคยกินเคยได้จะจุ
มาได้ลองได้นี่
หนังพื้นทอง
ทอง
ล้อมหมดสันละ
แซ่บ
กินอยู่เลย คั้นส้มเอง
แม่น คั้นส้มมะนาว
<laughs>
ผักขมลง
นี่คั้นส้มนะ
แจ่วโลดมัน
โอ้
แจ่วก็แจ่ววาซาบิลาว โอ้ย บ่แม่นนี่วาซาบิญี่ปุ่น
นี่ความแซ่บ
นี่บ่ผัก นี่บ่ผักวาซาบิ
ผักนี่
คือเขาเอิ้นว่า
ผักธรรมชาติ ดอกยอน
ผักโหยอน
โหยอน ดอกยอน
แม่น
มันผู้ชายกินแล้วโลด
เบิ่งกันอยู่สองกัน สามอันนั้นเนี่ยเฮ้ย หนึ่ง สอง สามเนี่ย เขากินอยู่แถวน้ำคลอง น้องนะเขาไอ้เบิ่งเฮากินเดี๋ยวนี้
ลงแมวไหม
ดู ลอง ลองดู
แซ่บที่สุด
ลองกระเทียมนั่น
คั้นส้มด้วยอ่ะ
บ่ได้คั้นหยัง
ปะ
กินสด
โอ้
กินสด
กินปลาดิบ กินตัวนี้ได้แซ่บ
อิ่มแล้วก็แล้วแล้ว
แต่มันโดนแล้วกินบ่ได้ ได้ก็อาจจะมี
แล้ว
แจ่วป่น
แล้วแจ่วพอใช่ไหม
แจ่วในเมือง
เออ แม่น
แจ่วบ้านนอก
แม่นแหละ
มาดู
และแจ่วในเมืองเนาะ
ซีฟู้ด
แจ่วในเมืองนี่
แจ่วซีฟู้ด
แจ่วในเมืองมันบ่เข้ากับพืชดอกนี่ นี่พืชดอกนี่
นี่
ยำยวดโลด กว่าเป็นงอต่อดิ
บ่คิดได้ขายอีกปีนี้เนาะ น้ำถังเธอต่ำเลย
กึดๆ ขนาด
ชิโร่ขานะลูก
ของดีมีน้อย
อุ่นท้องก่อนบ่เนี่ย
แม่น อุ่นเครื่อง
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 บ่ จะก้อย
บ่แล้วจะกินเจ็บอยู่บ่ โอ้ อิ่มแล้วก็แล้วไป มีอิ่มหลายเทื่อเนาะ เฉพาะคาบนี้นะ
ตอนนี้แล้วอิ่มนะ
ไปลงน้องลูก
เออ น่ะ ขี้มันบ่นะ
โอ้ย ขี้มัน ขี้อีกแล้ว จะครบ
โดย
โคบ่
โดย
อ๋อ
เออ แม่นได้ขี้ตมลูก
แจ๊ะเบิ่งอีก
หลาอยู่
บาดแจ๊ะเบิ่งมาได้ก็มาล้า มาล้า ฟันแล้วว่าแซ่บปานหยัง
นี่แผนกซอย เฮ็ดก้อย
เชื่อผมเข้มนั่นหม้อนะมั้ง ผู้จักมาถามเราฮะ ช่วยเราช่วยแล้วนะมั้ง
จุ คักบ่
ไว้ ใครเริ่มตา
ฆ่าพยาธิก่อนละว่ายังกินเนาะ
มีตี โยเนาะ มีอะไร กูเย็นเลยกินโลด
โอ้
อันนี้ปีนอันนี้นะนี่ ไปเอา กูซอยมาอยู่ มีคักเลยแล้วครับ เอาโบ่งหาละเอาดูเบล เอาโบ่งหาละเอานี่ กูจุ๊บตรงหัวนะได้ได้
มิติ
เนื้อตี เนื้อตี ย่าโลดกอดเอิกกูได้ยินมีขึ้นสามรอบ
อย่าฆ่าได้อย่าฆ่าได้ กึกโลด
มีผู้ว่าลงมีผู้คุ้มเลย บ่อยู่แล้วมันไหมอยู่นะ
เนื้อตีหรอก
แก้ข้าวก่อน
ว้าวถ้ากินข้าวจะลง เครื่องเป๊ะมันนั่นหูห่างมึงเครื่องเป๊ะมากินข้าวมาเด้อมาเด้อ
เชื่อละ
มาเอาก่อน แค่นั้น
พี่ก้อนนะบักมาชมเชื่อมูเลยวัด มันหกเธอยังมีพ่อบักไม้ครับอยู่ภาย
อีพ่อมากับลังมาจะเจอแล้วโผจะมีใบเชื่อลูกไปลูกมาอยู่แถวนั้น ไปนำจะหมดแล้ว
ไปเชื่อเราเรื่องนั้น พอเขามาบ๊อบมาไปเชื่อละ
ผ้าเย็นก็เย็นเลยโลด
หมอเนี่ยนั่งนักเนี่ยหมอเนี่ย
เอาแล้วก็หมดนี่
ลงนักมีสำเดียวละ
ก็ไม่ได้อีโน่ ไม่ได้ก็ไม่ได้หมดนี่
เลิก
เบิด
ยังมีช้ำอยู่
ช้ำเลยบ่
เท่าอีทยังมีช้ำอยู่
พอติด
ตัว
ลายก็นี่
เฮ็ด ยกกึบ
ทำใจอีบ่
เคยทันมันน้ำมันเลยโอ้
จอกมืด
เนี่ย
ย้อยคางละ
โว้
นี่เนาะทุกคน อาหารนั้น เทเข้ามานี่ก็ได้นี่ พร้อมเสิร์ฟเลย ผักเต็มเลยนี่ โอ้โห มี นี่ต้มนี่ ขี้ปลานี่ก้อย โฟมมาละ
มาเด้อมาเด้อ
มากินข้าวกินข้าว
มาแม่มันคืนไข่ได้
รอบชอกนะมันได้ รอบนี้แล้วเลยในรอบนี้ กินข้าวเลย กินข้าวยังลงไหม
เอามาด้วยชูนกระโตกนั้นน่ะจะเอาพักอ้อนี่ปุ๊กแล้วก็อันกินนี่กะ เฮ้ย พักนั่น เฮ้ยตัวอันแม่วันใด
ไม่ได้ลำนะพวกชูนี่อย่างโน่
เพื่อนละมาดอก
แม่ล่ะ
เฮงนี่เรา 4 โล
ก้อย ก้อยดิบ
เบิ่งของแม่วันได้4 โล
อีพ่อมาทาง
แก่ข้าว
มาดู น้ำก็ไปตีมาฮอดละ
น้ำพอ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 
มีน้อยเยอะก็ย่ายังอยู่จงอยู่จงคน แล้วก็มา
เย็นยอดด้วยเป็นรังเสื้อผ้าเข้า
เบื่อปลาแล้วเว้ย
เย็น
เย็นต้องเข้า
แม่นต้นไม่ย่างปิ้นแล้วไม่ย่าง
อิ่มนี่กัน อำชิลงเนาะ
เราก็เล่น
พักก่อน
แก้มของเขานะ
เขาเอาช่วยกบประกุมนี่ก็
เด้อ
อยู่ในมืออ้อม
ยาวยาว
เข้าได้ชงข้าม
นี่ก็เอามือ
ยาวนี่
ปิดเอามือชมอยู่บุ้งอยู่
กูจะอ้อมกูเชื่อ
อ้อมคักอ่ะ
ซื้อหนังมาซื้อ
ขมมันเนี่ยเขากินก็ดิบนะ
ขมก็ไม่แห้งพอแล้วเนาะ
บุ้งมองยาวไปบางถึง
เฮ้ยขี้ปลาบ่
ยาว
โต
กุ้มเพิ่นเลยไปวักกินแถวนี้
ปลาเนี่ยใครที่ลูกน้ำมัน
แล้ว
จูนเม่มึงเอาไปเลย
น่าบอกคุณอีน้อยๆน่ะเห็นบ่
บ่
โอ้ยเอ๊ะจิบเจอไหมซู
เห็นแต่ผู้ยื้อ
เห็นแต่แม่
มดแม่ผู้ยื้ออยู่
หาหมูบ้างให้เขากินนี่
ลิ้นเครื่องบุญลิ้นเครื่องบุญ
ผิงไฟมีกินบ่มาเด้อ
มีแม่น่ะหายหมู่ใดบ่มึงไม่จูนได้
เออเนอะกินก้อนเนอะใส่แล้วคุยใส่ผู้ใส่เรา
น้ำมันยากนะ
เรากินนะบ่นะ
เพิ่กินก่อนกินนี่ค่อยกินอยู่กินนี่กัน
ข้าม
คักเลยมาชมเนาะ
ต้มข้าว
โอ้ยกูเลยจะหมดเลย
โอ้ยจับเบิ้งโลด
ทักบ่ย้อน
เรื่องอย่างโหดดิมันเว้าอยู่เนาะอยู่หลายนี่
ก้อยปลาจำก้อยก้อยน้อยโลด
ตอนง่าย
นั่งเขาก็ไม่เลิกได้โอ้โหเลิกเดี๋ยวแต่มีเขาก็ไม่ได้ตัวไปเห็นของเรา
เดี๋ยวนะเขาเฮ็ดมาละห้ำเลย
เย็นทอดเย็นทอดงามเนาะเอามาหอดพื้นก่อนที่เผาไฟกับ
น้องนั้นเน้นพักนี่แหละแกข่าว
ดูนะเนาะนะระหว่างเบาๆดู
จะให้จกมือช้
บ่ได้เอาพอนี่ข้าวเจ้าน้ำดีได้ได้ปลาได้ปลาได้ปูปลาก็ขอได้พอ
ประคองจองโลด
ปลาอะไรอุ้ยมีได้ข้างนอกเนาะ
มาเอ้า
เดี๋ยวเก็บอะไรอยู่พุ่งพระนะเขาไปแล้ว
ได้ปลา ไม่ได้กินงานได้ ปลากระบุกอะ มีอาการในปลากระบุก
เหาะละพัด
รอบใหม่
มันมีคือดีเนี่ยช่วงนั้น ท่านกินได้ สองคนก็ได้ รอบหลายๆ เนาะ สองคนจะย่างได้
สองรอบแล้วคอย
ไปแล้ว
เฮ้ย เห็นโบกว่างนะเฮ้ย เอาขึ้นมา
เลอ รวมรอบสองหนาวบ่
บ่หนาวนะ หนาวดอก
หลายๆ เด้อพ่อเด้อ
เออ หลายบ่ เออ หลายมันก็หมดไว
เนื้อมันทันหมู่นะ
ทันหมู่ เขาขึ้นกำลังเลย เอาก่อนแล้ว
นั่งอยู่กับฟังเท่าไหร่
นครปีนู่นเหรอ
เป็นหลากก็ได้ดอก ง่วยเบิ่งเดียวนะ เออ นั่นได้ นั่นได้ ง่ายอะ ดำน้ำหึงนั่น
เมาแล้วก็แล้วเนาะ ได้เรื่องนะ
บ่ ขนาดออกก็แซ่บเลย นี่งานด่วน
บ่ธรรมดา ปลาใหญ่ต้องห่อนั่นน่ะ
ไปเห็นอยู่หาบ่ตะมีเขา เขาเห็น
เออ
ปลาใหญ่ ปลา
ต้องเลิกหนังออก แล้วก็ต้ม
ปลาน้อยยังนอกหนังยังหมด ปลาใหญ่
เรื่องก็ยาก
เนาะ
มีเหล้าแกมล่ะ มียานจังเม็ด
ต้มมะนาวเลยนะ
อันนี้นะ
ทั้งกินทั้งเช่นนี่
เมาเหล้าเนี่ย ลงน้ำแม่นแล้ว เห็นเมาแล้วเนาะ
มันมัก
มีเข้าบ่ ไม่เข้ารายงาน
เจ้าถึงเมาลงน้ำกันจึงนะ
เออ
น่าเขาจะขายน้ำเนาะ